ไปดูไหมล่ะ
ดูคนโดนเชือดอ่ะ หมายถึงดู story ไงที่เขาโดนเชือดกัน
ไปตีปลาขึ้นมา
บ้านรั่วที่ไหนผมก็ไปหาดูเหมือนกันผมเปิดโต๊ะเนี่ย
มึง ก็ดูสิ
ฮัลโหลเดโนไปดูสิเอ้ยไปดูเขาตีกันนะ
หาข่าวไว้หน่อยครับคุณ
โนนั่งรถไอ้เนี่ยมันสี่คนนะโนมากับแก๊ง
นานิโนนะโนนะ
อะไร
ตีกันไหน
นานิโนนะโนนะนะ ไอ้ตีตรงไหนดูดิ
มาซี่สองดิตีกันไหน
เดี๋ยวโนถามให้
สวยครับ
นายเวพอน
มาซี่อยู่ไหมเนี่ยสั่งดิมาซี่
อะไรให้เดาเหรอ
เออ ให้เดาให้เดา
จากกูที่กู เห็นรอยยางเนี่ย แน่
เออ
กูว่าขับไปทางคุกเนี่ย น่าเจอ กลิ่นยางยัง
ดูเวลา หลายอย่างก็ได้
ลาลาลาดีลา
แล้วเดาแม่นดิ
ลาลาโซลา
แล้วไม่มีปืนด้วย
ไอเนี่ยเขาชีเปลือยอ่ะเขาชีเปลือย
โหบอสแม่นไป
เนี่ยแท็กเนี่ย ไปแล้วไฟแบบไม่มีปืนด้วย
เบบี้ชัก
วัดไฟจัดอ่ะ
อัพอัพ อัพ
ก็แต่วัดไฟกันแต่ไม่หนีไม่
อัพ อะเออะ อะ
ฮะ
เสี่ยว
ฮะ เทล
เออเอาพูดจริง แต่ในรูปแบบพอมีเออ
ฮะหลังรถ
จ้ะ
เทลหลังรถเทล
ไอ้มีกูจะแทงเลน
มาแล้ว
เฮ้ยใครเป็นไร
คิงมีใครรับไหม
บอยก็คิดเหมือนผม ผมว่าในอาเค ว่าไงอารัน
ฮะ
ฮะ
เฮียอะไรเนี่ย
ว่าไงอารัน อยู่หอปอ
สัตว์
กูไปดูไฟ กูนั่งกันมาแล้ว
ถ้าในเมื่อราคานี้มันไม่ออกเจอกูหน่อย
เอ็มมึงขับมาดิ กูนั่งแล้วสิ มีบอสกู มาร์ซี่แล้วก็นานิโนะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้เขาอยู่นี่ว่าไงว่าไง
ผมรู้ครับว่าดัมเฮดอยู่ไหน
โอ้ยโดนด่า
เอ้ยเดดคิงอยู่ไหนผมรู้ครับผมรู้
อยู่หน้าตรง โฮมโปรอยู่หน้าโฮมโปร
กูรถดัมเฮดอย่างลืมมึงดูดิ
อ่ะฮะ
เฮีย
จริงบอส
ครบทุกคนน่ะ
ตามมาที่เรา
จนไง
โอ้ยเย้มีนี่ด้วยรถ15
เห็นอะไร
limited อ่ะ
เขาเป็นใครเป็นหมอเหรอ
โว้ยโยโย เช่ามาเปล่า
ใส่ชุดแก๊ง
เฮ้ยกูนัดนะกูนัดมันโฮมโปรนะกูนัดมันโฮมโปรนะมารอ
แก๊งอะไรอ่ะ
เยส
รับเลยรอรับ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 
เขาอยู่แก๊งอะไร
เรามาดูนะครับระหว่างเรดคิงกับดัมเฮดจะภาพเดิมหรือเปล่า จะมีคนตะบะแตกไหมฮะ
อ้าวปกติ
รอชมนะครับ
ไหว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 
แก๊งเขารับหมาเข้าแก๊งด้วยเหรอเนี่ยหมาหัวแดงเนี่ย
เว้ย
ขออนุญาตบิดนะคันละสามคันเนี่ยคันพวกเนี้ย
ต้องก็มีคนแคสด้วยจะมีคน
บอกเป็นหมา
กูเย็นล่างหัวขาวบอส
เย็ด
ล่างหัวขาว
ร่างเสียหายไอ้สัตว์ร่างเสียหาย
เออล่างเสียหายปิดตา
ไม่ใช่ครับโกโจโกซารุครับโกโจโกซารุครับไม่ใช่เซฮายครับนี่โกโจโกซารุครับ
โหพอกันเลยนี่หว่า
อันนี้โกโจหรือโกโจคะเนี่ย
เออว่าไงอารัน
โกโจโกซารุครับผม
โฮมโปรโฮมโปร
กรโจกรโจ
หรือเสื้อขาวจะเอาด้วยอีกลายหนึ่งอ่ะ
เอาอยู่แล้วเราสอนอยู่
เพื่อเราไม่อยู่คนนึง
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวถอยหน่อยพี่พัน
ไหวไหวไหวเว้ยทุกคนไหวเว้ยเฮียอย่าตื่นเต้นเว้ยสบายมากไอ้เฮียพวกเฮียไม่มีเฮียอะไรเลยเว้ย
นั่น
มีแต่พวกปัญญาอ่อนพวกเบียวศูนย์รวมโง่ๆอ่ะ ศูนย์รวมเด็กปัญญาอ่อนทางสมองอ่ะมึงเอามาเลย
ครับโกโจ
โกโจ
ฟังเพื่อนนะฟังเพื่อนแล้วปากอย่างเงียบนะปากมึงอย่างเงียบปากอย่างเงียบ
ก็เจาะ
ปากอย่างมึงรอมันมา
รถแท็กทุกคันเลยอะบอส แท็กซีแปดทุกคันอะ
คนอื่นเขาได้เล่นลี่กันแล้วเราได้เล่นอะไร
ไม่บอส
ฟาร์มมาเป็นเดือนสุดท้ายเอาพวกมดงานออก เหี้ยอดเล่นอีก
ตอนนี้เรากำลังใช้เบนปล่อยให้สองหมามันตีกันบอสแล้วเราฟาร์ม
ถูกสวยสวย
น่ะเพื่อนกันร้านฟรีน่ะนะพวกเซ็ตมาใหม่น่ะ
เอาดีๆงัดอยู่ปะ
ไหนบอส
เออสาระบอสงัดฟรีหมดเลย
สวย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 
คนเนี้ยซวยอ่ะรวยอ่ะเรารวยอ่ะ ของก็ไม่ต้องใช้น่ะนะ
เรียกเลยว่าโนเหรอ ไม่ได้คนคิดถึงโนอะ
แต่มันมี EMP เนี่ยบอส
มีแล้วเหรอที่อยากเห็นหน่อยพ็อปมันเป็นยังไงอะ
เออน่าใช้ EMP ละ
เวลาตั้งแล้วมันเป็นอะไรอะอะไรลอยมาเหมือนดราก้อนบอลหรือเปล่า อยากเห็นนะเขาทำมาใหม่
เป็นเสาสัญญาณเหมือนที่เก่าแล้วป่ะบอส
ไม่เห็นได้ข่าวก๊อปเขาเปลี่ยนนะ
อ๋อคราวนี้เป็นโมเดลตั้งเหรอ
ก๊อปน่าจะเครียดมาแล้วต้องรอดูรอชม
แต่เรามานะ
เย็ด
เรา
เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหน
จินตนาการว่าไปเอาก๋วยเตี๋ยวก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เอ อ
เฮ้ย แดกอะไรตอนเนี้ย
มันหิวไง
เอออย่าเพิ่งแดกไฟใหญ่เนี่ย
แล้วไป ใครกอดใน
มาแล้วเนี่ย
airdrop
ไข่
ใครเป็นคนไปกอดใน airdrop เห็นอยู่
ไม่มีอ่ะไปเรื่อยอ่ะ
น่าจะเหอะนั่นแหละ
เฮ้ยสบายมา
มาแล้วกูเองอ่ะ
ฮะอลันว่าสบายได้ไงเนี่ย
เอ้า ถ้ากูไม่มีรถกูเรียกของเข้ามา
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่จัดนั่งหลังด้วย
รุ่นใหญ่อะไร
เคโลครับสรุปEMP พอเป็นยังไงบ้างครับได้ลองใช้ดูหรือยัง ฮะ
เอาหัวเราะเอา
เอ้าอะไร
ไม่
เอาหัวเราะ
หนู
เอาเฮ้ยรั่ว
อะไรวะเคโลครับได้ลอง
เฮ้ยบอลมาแล้วบอลมา
ว้าว ไหนวะ
แล้วมาแล้วไฟเต็มหน้าปั๊มเลยน่ะ
แต่ไม่สู้ไม่สู้
เดี๋ยวออกก่อนเดี๋ยวเดิน EMP มาเร็วมาเร็ว
เย็ดเย็ดเย็ดสิ่งยิ่งใหญ่ว่ะขอลงขอสารเฮ้ยไอ้กินจะเพิ่งแดกเดี๋ยวไฟใหญ่แล้วเหรอ
เฮ้ยน้องไอ้กบ ชนไหมเนี่ย
เคสปาดลองใช้ EMP เรียงครับมันเป็นพ็อปยังไงมันเท่ไหมมันเป็นเสาอากาศมาที่ ADK ไหมหรือว่าเป็นแบบใหม่ที่สั่งปั้นมาโหน่าจะสวยน่าดูเลยผมอยากเห็น
ไม่ หนูไม่รู้หนูไม่เคยไป
อุ้ยมองหน้ากันแล้วเว้ย
แล้วอะ
โอ้แล้วลุงเป็นไรเนี่ย
เฮ้ยมันสบตาอะไรกันวะอุ้ย ติดขอบสนามครับคุณติดขอบสนามนะ
ดีบอสไม่ควรเลยไม่เกี่ยวกับ เดี๋ยวมันหมั่นเคี้ยวส่วนตัว
โอ้ยเฮียอะไรหน้ากูเป็นอะไรเนี่ย
ว่าอยากขึ้นหลังคาโฮมโปรไหม VP น่ะ เองขึ้นไปได้
กูว่าไม่ได้ยินเสียงมันบัฟกันนะดิสองตัวนี้มันคู่ปรับกันด้วย
อ๋ออย่างนัว ลงครับ ดูมันตีกันมันจะตีละ
สระพา
ว่าไง
เออแค่นั้นแหละ ไปบอสเปิดแล้วบอสบอสจะเปิดแล้วบอส
โอ้ทำรอนนู้น โอ้ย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 เขาจะเปิดกันแล้ว
เปิดแล้วบอสบอสเปิดแล้วบอส เฮ้ยบอสแล้ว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 
โอ้เจ๋ง <laughs> เกาะติดสนามนี่เกาะติดสนาม
เออบอสแล้วบอสแล้ว เดี๋ยวเราไลน์ยีเบียน
หมากระลิงปีกันเว้ย
อะไรอะบัมอะไรกันอะบัมมึง
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะวาง
อะไรอะ เฮ้ยอะไรอะเอ้ยยีบีมองไม่เห็นมันอะ
EMP เหรอโดน EMP เหรอ
อะไรยีบีมองไม่เห็นหรอ
อ๋อวางแล้วใช่มองไม่เห็น
อ๋อเนี่ยดำๆเนี่ย
ไม่มองเห็นโอ้เล็กที่หายเลยว่ะ
เฮ้ยวงเล็กเกินบอส
คนน่ารักอะไอ้ขอไปดูหน่อยว่าเป็นยังไง
เออวงโคตรน่ารักอะ
เล็กเกินเล็กเกิน
วงเล็กเกิน
ยังไม่มีพ็อปเหรอวะ มันไม่มีพ็อปเหรอวะ
เฮ้ยวงเล็กเกิน
มันจะไม่มีพ็อปปะ
ไม่มีบอสเหมือนไอ้นี่เลย
ขอยืนดูตรงนี้นะ
วงเล็กจัดอะ
เอาเลยเว้ย
เหมือนอาเคจะกลืนนะ
เฮ้ย
อาเคกลืนก็เยี่ยละ
ไม่กลัวก่อน
กูได้ไม่ได้เอาศพมาเยอะอยู่นะเนี่ย อาเคโดนไหมเนี่ย
เฮ้ยวอชช็อปเปอร์กูเย็ด
อ๋อเอ้ยอาเคไม่เล่นกับศพไก่บอส
ผมแม่งวิ่งทิ้งยาวเลยอะ
เออน่าจะเล่นคุ้มกว่า อุ้ยแต่บ้านนะไม่ก็ไม่เคลียร์นะเนี่ย อุ้ยอุ้ยแต่อาเคกลับมาเติมเยอะจัด
เฮ้ยนี่มันเดอะบอสดิกะนี่หว่าเฮียเดอะบอสดิกะในตำนานสัตว์เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยไม้ดุหัวแข็ง
ผลนิกะนิกะอุ้ย
โป้งอุ้ยเย็ดเย็ด
ขอโทษ
รันไม่อุ้มศพด้วยพออีโก้จัด
ฮะ ไม่อุ้มศพ
อีโก้
มีใครรับไฟแรกไหมอ่ะ
อันนี้กะหวด
อะไรครับ
มีใครรับไฟแรกไหม
นิกะ เอาไปหนึ่งหัวไหมนิกะหลบตีตี
ผมรับอาเคอ่ะ ไอ้ผมรับได้ไม่ได้แทง
เออ
รับไหมครับผมรับได้ไม่ได้
ไม้ออกจัดนิกะไม้ออกจัด
ไฟ
ที่ไฟนานวะชอบ
ใช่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 ของกู
ไอเคน่าจะชนะว่ะ
ใช่หรอ
เพื่อนก่อนไอ้เหี้ยลิงแม่งกากไม่มีคุยอะไรเลยเราคุยอะไรอ่ะเราคุยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยกากทำคุยอะไรมึงไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไร
เป็นคุยอะไรตัดมาในมือไอ้คุยเป็นคุยอะไรโง่ไอ้โง่ แกงทุเล่ทำเหี้ยอะไรได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟสุดสีจัดอ่ะ
เฮ้ยดัมเฮดคืน
ปากไอ้
เย็ดดัมเฮดคืน
บอกให้มึงเงียบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงเล่นผิดรุ่นไรเหี้ยคุย
เฮ้ยออกกันหน่อย
คุยอะไรเหี้ย
ไอ้กระบุญลมหน่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเราเกะกะคนอื่นแล้วแบบว่าออกกัน
เออไอ้กระบุญลมหน่อย
เฮ้ยทำไมวงตะโกนมันไม่กว้างเลยวะ
เฮ้ยอาเคโดนหรอ โอเสีย300,000นะนี่กู
ลงฝั่งใครเทล
เฮ้ยดัมเฮดมาได้ไงอ่ะ
พี่เทลอะไรอ่ะ
เทลลง
มันกัดศพดีกว่านะ
พี่เทลลงอะไร
กูลงกูรับได้ไม่เนสมา300,000
อ๋อแล้วพี่รับทำไมดับเบิลเฮดวินอยู่แล้ว
ดูเพื่อนเยอะๆดูเพื่อนเยอะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งด่าเพื่อนอย่าเพิ่งด่าไป
โหแก๊งจนมันจะฟัก EMP เล็กไปปะวะ น่ารัก
ฮัลโหลวัยรุ่นใกล้ไปครับตรงนี้รางรถไฟ no ไปทางรถไฟไปเลยไปเลย
ได้ขับรถออกมานี่ได้เอารถออกมา ขึ้นมาเดี๋ยวนายกด่า ขึ้นมานี่เร็ว อย่าดื้อ แต่มันเห็ดคืนว่ะ
อยากฟังมันด่ากันน่ะ
อยากฟังเหมือนกัน อยากฟังนายจุ๊บอะ จุ๊บหน่อยเร็ว แล้วเบบี้ชัก จุ๊บรอหน่อย แล้ว เบบี้ชักจุ๊บหน่อยเร็ว
สวยอิ่มๆได้ตังค์แล้ว
ว้ายดีนะกูไม่แทงไอ้เหี้ย
นายจุ๊บกันเร็ว เร็ว เนี่ย
บอส
อะไร
ไม่มีอะไรครับบอสบอกว่าถ้ามีอะไรผมถ่ายไม่ใช่หรอ
ไอ้เหี้ยนี่มันเรื่องปัญญาอ่อนต้องถ่ายเนาะ
อ๋อโทษทีครับ แต่ได้คลิปละ
ฮะ
ฮะ นายแทงอะไรไปอ่ะ
ไม่ได้แทง มึงจะห่อแล้วเปล่าเยสตำรวจมาไงอ่ะตำรวจมาทำไมวะ ตำรวจมาทำไมวะ
เรามันล้นมือเชื่อคนเราน้อย
ตำรวจมาทำไมอ่ะ อุ้ยตำรวจ53 คน เออไม่นี่ ตำรวจมันเข้าได้นะถ้าปล้นอ่ะ มันต้องมีห่อเดียว
ใช่ใช่ต้องห่ออย่างเดียว
เราต้องห่อครับปล้นได้ก่อนใช่ไหม โอ้โหเหลือมาเต็มมันนะ ว่าตัวนี้เกมไม่ต่ำกว่า 3-4 เคสอ่ะ กูเยสฮอใหม่ แล้วมีอะไรติดตรงหัวด้วยอ่ะ อะไรวะมันมีอะไรติดเป็นยางๆตรงเนี้ย
หาคีค่ะ
อ๋อ
เอาไว้แบบว่าไม่ให้ตำรวจเข้ามา
อุ้ยเฮียเยสมีฮาคิด้วย
แล้วทำไมเราถึงไม่โดนอ่ะพี่เจน
ฮะไม่ มันไม่ได้โดนอะไรแต่คือเหมือนตำรวจเขาก็จะรู้กันไงว่าถ้าเขาเปิดวงแล้วตำรวจต้องอย่าเพิ่งเข้าจนกว่าวงจะหมด
ให้ศพมาเหลือข้างหลังนะสองศพอ่ะ ศพเหลือข้างหลังสองศพอ่ะมันไม่พอมืออ่ะ
เฮียถุงห่อโคตรสวยอ่ะเยส ก็เพื่อนรักกูใช้ได้นี่หว่า ถุงห่อยังสวยอ่ะ ไม่เหมือนที่ไหนมาก่อนนะมันเลอะมันเต๋อมันเลอะมันล่า ไม่นะ เพื่อนนิกะกู นิกะชิกะขึ้นคอเพื่อนกูโดนแล้วเรียบร้อยโดนลำ
หายแล้วขึ้นรถเลย อีเหี้ยรถกู
อย่ามัวครับ
มันลบได้ไงวะ
ครับอย่ามัวครับมากับบอสครับ
ไอ้หลังไอ้หลังไอ้หลัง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 
ไป
เยี่ยวัน
ได้ไหม
มันลบได้ไงวะ
รถกูรถกู
รถมันลบได้ไงอ่ะ
เออรถลบได้ไงอ่ะ
รถมันลบได้เพราะว่ามันลบไง
อ๋อเองไงเกล
ลบอ่ะ
อ๋อเองนั่นแหละรถลบเลย
ฮัลโหล
กูไม่เห็นวง
ไปก่อนแน่นๆนะ
น้องในใครน่ะ
ก่อนแน่นๆนะ
สามคนน่ะ
ไปเลย
เขาไม่เห็นศพหรอหรือว่า
เขาเห็นแต่ว่าบางเขาน่าจะแบบจับไม่หมด
ตก